การที่เราจะวางอารมณ์ หรือการไม่ไปยึดอารมณ์นั้นได้ มันก็ต้องวางที่เหตุ วางที่เหตุได้ มันก็ย่อมวางอารมณ์ได้ ถ้าจะไปวางอารมณ์เลย ไม่วางเหตุ มันจะวางไม่ได้ แต่ก็มีบางท่านที่ยังไม่เข้าใจจริง ถามว่า ถ้าวางเหตุได้ แล้ววาง มันจึงจะวางอารมณ์ได้ มันจะจริงไหมล่ะ อย่างนี้ ก็ลองท่านไปวางอารมณ์ดู ไปคุมวางแต่อารมณ์ แต่ไม่เห็นเหตุมัน ไม่เห็นต้นเหตุมัน ที่มันเป็นตัวออกไปยึด มันจะวางอารมณ์ได้ไหม พอเราเห็นต้นเหตุมัน เห็นตัวเหตุมัน ก็วางที่ตัวเหตุนี้ ตัวอารมณ์มันก็ถูกวาง ก็เหมือนกับมือเรานี้ มือเราคือตัวเหตุ กระป๋องนี้ กระป๋องยานี้ ก็คือตัวอารมณ์ ถ้าโดยปกติแล้วตัวอารมณ์ของเขา เหมือนกับว่ากระป๋องยาเขาก็อยู่ของเขาอย่างนั้น แต่ตัวมือเนี่ยไปยึด ไปจับขึ้นมา ไปยึดเอา มันก็ติดอยู่ด้วยกัน มันก็อยู่ที่เดียวกัน แต่เราจะไปมองแค่ว่า กระป๋องมันอยู่ในมือ กระป๋องนั้นมายึดมือ ความเป็นจริงมือนั้นไปยึดกระป๋อง ถ้าเรามองแต่ว่ากระป๋องมันมาอยู่ในมือ เราจะบอกกระป๋องมันวาง มันวางไหม กระป๋องมันไม่ใช่ตัวยึด มันก็ไม่วางลงได้ บอกกระป๋องมึงวางลงสิ แต่มือมันกำแน่นอยู่มันยึดอยู่ กระป๋องมันจะลงไหมมันจะวางไหมไม่วาง แต่เมื่อไร เราปล่อยมือปุ๊บกระป๋องมันลงเองมัน กระป๋องมันวางมันตกเองมัน นั่นแหละคือเราวางที่มือเรานี่ แต่ถ้ามือเราไม่วางไปบอกกระป๋องมันวางมันไม่วางหรอกมันก็ติดอยู่กับมือมือเราวางออกปุ๊บมันก็หล่นพ่วงพับไป ฉันใดก็ฉันนั้น อารมณ์จิตก็เหมือนกัน ตัวอารมณ์นี้ไม่ว่าจะอารมณ์ใดๆอารมณ์เป็นความสุขความทุกข์อารมณ์เป็นความดีใจเสียใจเศร้าใจน้อยใจ ถูกใจไม่ถูกใจชอบใจไม่ชอบใจนี่ อารมณ์ทั้งหลายทั้งมวลนี้ที่มันเกิดในสภาวะจิตนี้ มันก็เป็นตัวถูกจับทั้งนั้น ความเป็นจริงมันก็อยู่ของมันเฉยๆนะ แต่ตัวเหตุนี้ไปยึดมัน ไอ้ตัวเหตุมันคือตัวไหนล่ะทีนี้ก็คือตัวจิตที่มันไม่รู้นี่แหละ ออกไปยึดมัน ไปยึดมันไว้ก็บอกว่าไอ้ตัวอารมณ์มึงดับไปสิตัวอารมณ์มึงดับไปสิ แต่ตัวเหตุมันไม่ปล่อยมันจะดับไปไหน มันจะหนีไปไหนได้ มันจะหลุดออกไปได้ยังไง ทีนี้เราก็มาดูที่ตัวเหตุเนี่ยที่มันไปจับไปยึดนี่ ก็คือตัวจิตนี่ ตัวจิตเนี่ยไปยึดเพราะอะไร ตัวจิตก็คือตัวอัตตาตัวตนก็คือตัวเราของเราเนี่ยไปยึดเพราะอะไร เพราะความมันไม่รู้ ไม่รู้ในตัวอารมณ์นั้น คิดว่ามันเป็นของเราอยู่นี่ คิดว่ามันเป็นของเรา หรือคิดว่าอารมณ์นี้มันเกิดกับเราเราไม่อยากได้มัน จิตเราก็ไปยึด เพราะเราไม่รู้มันตามความเป็นจริง ว่ามันก็เป็นเพียงสภาวะธรรมอันหนึ่ง ที่เป็นผู้ถูกรู้ และสภาวะธรรมของมันที่เป็นผู้ถูกรู้นี้ มันก็ทำงานของมันตามธรรมชาติของมัน ตามสัจธรรมความเป็นจริงของมัน สภาวะธรรมของมันสัจธรรมความเป็นจริงของมันก็คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนระดับไป ถ้าความเป็นจริงของมันเขาทำงานของเขาอยู่ในลักษณะอย่างนั้น แต่เราไม่เข้าใจว่าของเขา ว่าตัวเขาที่เป็นผู้ถูกรู้หรืออารมณ์นี้ มันไม่ได้เกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไป หรือพอรู้อยู่ว่ามันเกิดขึ้นแปรปรวนแล้วดับไปอยู่แต่มันก็ยึดอยู่เพราะอะไร เพราะมันยังไม่เข้าใจจริงมันยังยึดอยู่นี่ไง มันจึงยังยึดอยู่ มันยังไม่ยอมรับความเป็นจริง ในสัจธรรมของอารมณ์เหล่านั้นที่มันเป็นจริงของมัน อยู่แล้วนั้น มันก็เลยยังหลงยังยึดอยู่นั่นเอง ไอ้ตัวที่ไปยึดก็คือตัวจิตนี่แหละคือตัวเหตุมัน แต่เมื่อเรา ทำจิตของเราให้มันเข้าใจ จนยอมรับความเป็นจริงของอารมณ์ไม่ว่าจะอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์ใดๆมันไม่ใช่ของเราของเขาของใครเดี๋ยวมันเกิดขึ้นเดี๋ยวมันก็ดับไป ไอ้ตัวจิตนี่ไม่ได้ออกไปยึดมันไม่ออกไปข้องเกี่ยวด้วย มันก็วาง นี่มันวางที่จิตนี่คือวางที่เหตุนี่ ด้วยความรู้ความเห็นความเข้าใจจริงนั่นเอง มันก็จะวางในลักษณะอย่างนี้ นาทีนี้แล้ว นักปฏิบัติธรรมท่านทั้งหลาย เมื่อท่านฝึกสติได้ดีแล้วเฝ้าดูจิต ดูจิตนี่แหละไป ดูให้เห็นมัน เห็นมันเกิดมันดับ พอเห็นมันเกิดมันดับมันก็จะมีปัญญา พอมันมีปัญญามันเห็นมันเกิดมันดับตามความเป็นจริงแล้วมันจะยอมรับความเป็นจริงของมันเอง พอมันยอมรับความเป็นจริงของมันมันก็จะคลายออก คลายออก จากการไปยึดผู้ถูกรู้หรืออารมณ์ต่างๆทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้นเอง มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ดังนั้นแล้วสภาวะธรรมที่เป็นผู้ถูกรู้นั้น เขาคือสัจธรรมความเป็นจริงของเขาเขาเป็นอยู่อย่างนั้น ทีนี้เราก็มาทำสัจธรรมนั้น ให้มันแจ้งขึ้นมา มันก็จะเป็น อริยสัจสี่ สัจธรรมสี่ประการขึ้นมา ประการที่หนึ่งก็คือสภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไปนั่นคือมันเป็นทุกข์คือทุกขังนั่นเอง คือเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป เกิดแล้วก็สิ้นสลายไปอยู่อย่างนั้น นี่แหละคือมันเป็นตัวทุกขังตัวทุกขังก็คือตัวผู้ถูกรู้อารมณ์มันก็คือตัวทุกขังมันก็คือตัวผู้ถูกรู้นั่นแหละ และจิตนี้ก็คือเป็นตัวเหตุ นี่สัจธรรมตัวที่สอง ตัวจิตนี่แหละคือตัวเหตุ ก็อย่างที่เคยพูดใน วิดีโอก่อนๆนั้นที่บรรยายธรรมไว้ก่อนนั้น คนส่วนมากก็รู้สัจธรรมอยู่ แต่รู้เพียง สัจธรรมหนึ่งประการก็คือมันเป็นภาวะภาวะธรรมที่มันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป อย่างคนก็รู้ว่าคนเกิดขึ้นมาก็ต้องแก่ก็ต้องเจ็บก็ต้องตาย แต่เขาทำใจไม่ได้เพราะว่าเขาไม่รู้ที่เหตุคือไม่รู้สัจธรรมตัวที่สอง และไม่รู้สัจธรรมตัวที่สามและไม่รู้สัจธรรมตัวที่สี่ มันจึงไม่เกิดผลขึ้นมาในการวาง มันก็เลยยังมีการยึดและไม่ยอมรับนั่น ก็รู้ว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไปก็รู้ว่าคนเกิดขึ้นมาต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย พอเจอสภาวะต้องแก่ต้องเจ็บต้องตาย ก็ทำใจไม่ได้ ยอมรับไม่ได้ ก็เกิดความทุกข์ใจ นั่นแม้จะรู้สภาวะธรรม รู้สัจธรรมอยู่ แต่มันไม่เห็นเหตุมันมันไม่รู้วิธีการคือนิโรธ มันไม่รู้จักที่จะเดินออกมา จากสภาวะธรรมนั้นก็คือมรรค มันก็เลยยังยึดอยู่ แล้วก็ไม่ยอมรับความเป็นจริงนั้นๆมันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ ทีนี้เรื่องว่าสภาวะธรรมหรือสัจธรรมตัวที่สองคือเรามารู้ที่ต้นเหตุมันดิ ว่าต้นเหตุมันก็คือจิตของเรานี่แหละออกไปยึดสภาวะธรรมทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลเหล่านั้น หรืออารมณ์ของจิต ที่มันเป็นผู้ถูกรู้เป็นสภาวะธรรมตัวที่หนึ่งนี้ ก็คือจิตนี่แหละ แล้วจิตทำไมมันออกไปยึดล่ะ ก็เพราะว่ามันไม่รู้ตามความเป็นจริง แม้มันรู้ตามความเป็นจริงมันว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนและดับไป มันก็รู้แบบผิวเผินไม่เข้าถึงจิตถึงใจ ไม่รู้จริงๆจังๆมันก็เลยไม่ยอมปล่อยวาง คือตัวเหตุคือตัวจิตนี่มันไม่ยอมปล่อยวาง เนี่ยว่าคนก็พูดออกว่ามีแต่ทุกข์นั่นแหละเกิดมีแต่ทุกข์นั่นแหละดับ เราก็เข้าใจว่าทุกขังนั้นเกิดทุกขังนั้นดับ ว่าทุกขังคือมันเกิดมันดับ เราก็รู้ว่ามันเป็นของมันอย่างนั้น ทีนี้อย่างพระสารีบุตรท่านเข้าใจว่าทุกข์เกิดทุกข์ดับ แต่ที่ท่านปล่อยวาง ทุกข์เกิดทุกข์ดับนั้นได้ก็คือ วางที่เหตุ คือวางที่จิตเนี่ยไปยึดตัวทุกขังนั้น อ๋อก็จิตเรานั่นแหละไม่เข้าใจความเป็นจริงของทุกข์เกิดทุกข์ดับ ไปคิดว่าทุกข์นั้นมันเป็นของเรา ก็วางที่เหตุพอเหตุเกิด เหตุมันก็ดับ เหตุก็คือจิตไปออกไปยึด พอวางเหตุปุ๊บเหตุมันก็ดับปั๊บ นั่นแหละท่านจึงบรรลุอริยเจ้าโสดาบันขึ้นมา ในลักษณะอย่างนี้ เราจึงมาหันมองที่เหตุให้เห็นที่เหตุของมัน พอหันมามองที่เหตุให้เห็นที่เหตุนี้นี้ เราก็หาวิธีการ ด้วยการพิจารณาให้เข้าใจ ในตัวทุกขังนั้นมันเกิดขึ้นแปรปรวนระดับไปจริงๆนั้นอยู่ แล้วก็มามองเห็นที่เห็นว่าจิตของเรานี่ไปหลงไปยึดมัน เรามีตัวตนออกไปหลงไปยึดในตัวทุกข์ตัวสภาวะนั้นหรือตัวอารมณ์ ไม่ว่าจะอารมณ์อะไรก็เพราะตัวเหตุนี่นะคือตัวจิตนี้ออกไปยึดว่าเป็นของเราของเราขึ้นมา เราก็เกิดความทุกข์ ทุกข์ของเพราะความ ยินดียินร้ายกับมัน ทุกข์เพราะยึดนะก่อให้เกิดความยินดียินร้ายกับมันก็เลยเกิดความทั้งทุกข์ทั้งสุขขึ้นมา แต่มันทั้งทุกข์ทั้งสุขนั้นมันก็เป็นสภาวะแห่งทุกขังคือสภาวะธรรมมันเป็นทุกขังทั้งนั้น คือเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนระดับไป พอมันเข้าใจแจ้งอย่างลักษณะอย่างนี้มันยอมรับความเป็นจริงมันก็ปล่อยวางเหตุ คือปล่อยวางตัวตนคือตัวปล่อยวางจิตนี่ ไม่ออกไปยึดในอารมณ์นั้น นี่ถ้าพอปล่อยวางที่เหตุได้ พอปล่อยวางเหตุได้ มันก็ปล่อยวางอารมณ์ได้ แต่ถ้ามันไปยึดเหตุอยู่มันมีปัญญารู้ ว่าอารมณ์นั้นเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไป แต่มันยังยึดเหตุอยู่ มันยังอยู่กับเหตุอยู่มันก็ปล่อยวางไม่ได้ มันก็ปล่อยวางไม่ได้ แต่พอมันวางเหตุได้ มันก็ปล่อยวางอารมณ์นั้นได้ ดังนั้นธรรมที่เกิดทำให้เกิดการปล่อยวางนั้นได้คือมันนอกเหตุเหนือผลมันเหนือเหตุ มันจึงเป็นผล พอมันเป็นผลขึ้นมามันก็ไม่ยึดผล เพราะมันรู้แจ้งเข้าใจจริงมันยอมรับตามความเป็นจริง มันก็เพียงแค่รู้อยู่เฉยๆมันก็เป็นเพียงแค่ผู้ดูผู้รู้ ผู้ถูกรู้ก็ทำงานเป็นเพียงผู้ถูกรู้เท่านั้นอย่างนั้น มันก็จะเป็นในลักษณะอย่างนี้ เอาล่ะทีนี้ หวังว่าคงจะพอเข้าใจขั้นตอนของมัน พอเข้าใจขั้นตอนของ เรื่องของจิต ที่ออกไปยึดในอารมณ์พอเข้าใจในขั้นตอนของ อริยสัจสี่บ้างเล็กน้อยแต่ก็ขอให้นำไปพิจารณา ตามขบวนการขั้นตอนในลักษณะนี้ เราก็จะปล่อยวางที่เหตุคือจิตนี้ได้ อารมณ์เขาก็จะอยู่ส่วนของอารมณ์เขา มันจะเกิดหรือไม่เกิดก็เรื่องของมันละทีนี้เรื่องของอารมณ์มันเป็นเพียงผู้ถูกรู้ ไอ้จิตที่ปล่อยวางจากเหตุแล้วนี่มันก็จะเหลือแต่ผู้รู้แค่นั้น ที่เขาทำงานของเขาอยู่อย่างนั้นตลอดไป มันก็มันไม่มันก็จะไม่มีตัวเรา เข้าไปแสดง ในอารมณ์ของผู้รู้นั้นในลักษณะอย่างนี้ เราหวังว่าคงจะพอเข้าใจขอเอวังไว้เพียงแค่นี้ขอให้เจริญในธรรม